สามีและภรรยา ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันได้แต่ขออย่างเดียว อย่าอธิษฐานตามกันนะครับ เพราะอาจจะต้องได้เกิดมาดึงกัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้หญิงบางคนถึงทนอยู่กับสามีที่เลวๆที่มีนิสัยไม่ดี ชอบทุบต่อยตบตีอยู่เป็นประจำ มีนิสัยสมเลเทเมา ขี้เหล้าเมายาเล่นการพนัน ดุด่า ภรรยา นำเรื่องความทุกข์ ความโทมนัสมาให้แก่ภรรยาไม่เว้นแต่ละเมื่อเชื่อวัน นะครับ ท่านเคยสงสัยไหมทำไมผู้หญิง หรือว่าภรรยาถึงสามารถ ทนอยู่กับสามีเช่นนี้ได้ หลวงปู่ดูพรหมปัญโย แห่งจังหวัดอยุธยาท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า สาเหตุที่ คู่สามีและภรรยา ทนกัน อย่างภรรยาทนกับสามีผู้นิสัยไม่ดีเช่นนี้ได้ก็เพราะในอดีตชาตินั้น เคย ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน แต่ก็เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการก็ไปอธิษฐานที่จะครองคู่กันทุกภพทุกชาติ มาชาตินี้ จึง ทำให้ได้มาครองคู่กันอีก แต่ว่าเหตุปัจจัยต่างๆมันเปลี่ยนไป เนื่องจากการเวียนว่ายตายเกิดในแต่ละภพแต่ละชาติมันกินเวลานาน เหตุและปัจจัยต่างๆที่ถูกสั่งสมใหม่นั้นเป็นตัวแปรทำให้จิตใจของแต่ละฝ่ายเปลี่ยนไป อย่างในกรณีที่ผู้หญิง ถูกผู้ชายที่เป็นสามีทุบต่อยตบตีสร้างความทุกข์ความโทมนัสให้แต่ละเมื่อเชื่อวันนั้น มันทำให้รู้ว่าผู้ชายนั้นถูกเหตุและปัจจัยเปลี่ยนไป ในชาติที่เขาอธิษฐาน ที่จะครองคู่กันทุกภพทุกชาตินั้นผู้ชายอาจจะนิสัยดี นิสัยดีมากๆจน ภรรยานั้นอยากจะครองคู่กับผู้ชายเช่นนี้ทุกภพทุกชาติ แต่เนื่องจากการเวียนว่ายตายเกิดมันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างทำให้นิสัยของผู้ชายเปลี่ยนไป มาชาตินี้ เขาผู้มีจิตวิญญาณอันเช่นเดิมแต่ว่ามีนิสัยที่เปลี่ยนไป มาชาตินี้ก็กลายเป็นคนเลว ต้องทุบต่อยภรรยาของตนเองอยู่เป็นประจำสำมะเลเทเมา เล่นการพนันสร้างความทุกข์ ให้แก่ภรรยาไม่เว้นแต่ละเมื่อเชื่อวัน แต่ภรรยาก็ไม่สามารถปล่อยปละละทิ้งหรือว่าหย่า จากสามีเช่นนี้ได้ก็เพราะกรรมที่เกิดจากการอธิษฐานร่วมกันนั่นเอง ดังนั้นขอเตือนท่านทั้งหลายที่เป็นสามีภรรยากันก็ดีที่ไม่ใช่สามีภรรยากันก็ดีนะครับเวลาทำบุญอย่าอธิษฐานตามๆกัน อย่าอธิษฐานต้องเกิดมาเป็นคู่กันอย่างนี้เลย นะครับ เพราะมันจะดึงกันและกัน อ่าสามสา สามีไปในทางไม่ดีภรรยาไปในทางที่ดีเนี่ย สามีอาจจะเป็นตัวถ่วงภรรยาก็ได้ นะมันดึงกัน ภรรยาที่ได้สามีสามีไม่ดีอยากจะ ปล่อยทิ้งอยากจะหย่าก็หย่าไม่ได้ นะครับอยากจะไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็ไปไม่ได้ นะเพราะถูกสามี ดึงไว้ เหนี่ยวรั้งไว้เนื่องจากอธิษฐาน ดึงกันไว้อย่างนั้นนั่นเองดังที่ว่ามานะครับถ้าจะดีที่สุดก็คือให้อธิษฐาน ไปถึงพระนิพพาน อธิษฐานให้ได้พระนิพพานโดยเร็ววันที่สุดตัดภพตัดชาติให้เร็ววันที่สุดเพราะภพชาติแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้นแสนน่ากลัวเสียเหลือเกินนะครับผมไม่เกิดได้ดีที่สุด นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ